อันเนี้ยมายรู้สึกไงบ้างคือถ้าเรามองย้อนกลับไปเพราะว่า สิบสี่ พฤษภาคมเราไปเลือกตั้งกันมา แล้วตอนช่วงประมาณปี หกสาม และ หกสี่ เนี่ยเป็นช่วงเวลาที่ม็อบหรือว่าผู้ชุมนุมเนี่ยออกมาเป็นกระแสที่ค่อนข้างแรงมาก ซึ่งในตอนนั้นเนี่ยถึงแม้ว่ามันจะไม่ประสบความสำเร็จในสิ่งที่เรียกร้องจะให้เกิดขึ้นตอนนั้นเนี่ยแต่สุดท้ายมันมาวัดกันที่การเลือกตั้ง แล้วพอมันวัดการเลือกตั้งเนี่ยก็ต้องยอมรับจริงๆว่ากระแสตอนปี หกสาม และ หกสี่ เนี่ยมีส่วนร่วมสำคัญมากๆต่อคะแนนที่ออกมา ซึ่งประชาชนก็ส่งเสียงชัดเจนเป็นที่เรียบร้อยแล้วว่าเราจะให้ที่ให้ทางของพรรคที่มีส่วนร่วมกับเผด็จการเนี่ยอยู่แค่ประมาณนี้ และก้าวไกลกับเพื่อไทยเนี่ยเอาไปเลยเยอะแยะมากมายซึ่งภาพลักษณ์มันก็ชัดเจนมากแล้วมายณตอนปี
อืม
หกสาม หกสี่เนี่ยก็เป็นตัวละครที่เรารู้จักกันณตอนนั้นด้วย ณวันนี้รู้สึกยังไงบ้างในฐานะตัวละครตัวหนึ่งที่เป็นที่รู้จักณตอนนั้นที่ช่วยส่งเสียงช่วยอะไรต่างๆนานาก่อให้สิ่งเหล่านั้นมันเกิดขึ้นในช่วงเวลานั้น เห็นภาพนี้รู้สึกไงบ้างฮะ
หนึ่งพูดตรงๆว่ารู้สึกโกรธนะคะไม่โกรธที่รัฐบาลหน้าเดิมกลับมาหลายๆคนบอกว่าโอเคเราจะมีรัฐบาลใหม่แล้วแต่ว่าตอนนี้เป็นรัฐบาลใหม่หน้าตาละไม้คล้ายเดิมเพิ่มเติมคือจุดๆๆเฉยๆอะไรอย่างเงี้ยซึ่งมันทำให้เรารู้แล้วว่าโอเคเราต้องสู้ต่อไปอีกอย่างน้อยๆก็ต้องสี่ปี
อืม
อืม
แน่ๆสู้กับโครงสร้างแบบนี้สู้กับการที่อาจจะต้องถูกกดขี่จากภาครัฐอีก
อืม อืม
สู้กับระบบราชการที่มันอาจจะไม่ยุติธรรมกับเราหรือสู้กับคนที่มี mindset ที่ไม่ได้มองว่าประชาชนคือคนสำคัญในประเทศเนี่ยที่เราเคยรู้สึกว่าฝ่ายประชาธิปไตยชนะเมื่อวันหลังเลือกตั้งอะยังไม่ชนะและเราอาจจะต้องหาฝ่ายประชาธิปไตยเพิ่มมากกว่านี้อีกด้วยซ้ำ
อืม อืม
มันอาจจะยังไม่พอฝ่ายประชาธิปไตยที่เราเคยเชื่อถือเชื่อมั่นเขาอาจจะยังไม่มั่นคงมากพอในการที่จะต่อสู้กับระบบความยากแบบนี้ไปด้วยกันหนูคิดว่าตั้งแต่หกสามต้นมาคนตื่นตัวเนาะได้ตอบผ่านการเลือกตั้งแล้วว่าเราต้องการเปลี่ยนแปลงโครงสร้างเราต้องการเปลี่ยนขั้วอำนาจเราต้องการชุดอุดมการณ์ของคนที่จะมาบริหารเนี่ยที่เห็นประชาชนเป็นที่ตั้งแต่ปรากฏว่าผลไม่เป็นแบบนั้นหนูคิดว่าสภาวะตรงนี้มันจะสะสมแรงโกรธของประชาชนอยู่ดี
อืม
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 และแรงที่เขาอ่ะต้องยิ่งเข้ามาสนใจการเมืองมากขึ้นกว่าเดิมอีกด้วยซ้ำมันจะมีบางความรู้สึกอยู่แล้วค่ะที่รู้สึกแบบเอ้ยเปิดการเมืองแล้วรู้สึก toxic อ่ะ
อืม
แล้วออกดีกว่าฉันไม่อยากสนใจแล้วฉันกลับไปทำงานของฉันดีกว่า
อืมอืมอืม
อืม
มันเหนื่อย
แต่สุดท้ายแล้วอ่ะเขาต้องกลับมาย้อนสนใจเรื่องนี้อยู่ดี
ยังไงก็ต้องกลับมาครับ
ใช่
ใช่เพราะว่าเราอยู่ในสภาวะของเศรษฐกิจที่มันย่ำแย่เนาะ
อืม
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 และผูกโยงร่วมกับเรื่องการเมืองหลักด้วย
อืม
อืม
เรื่องการเมืองในสภาด้วยการจัดตั้งรัฐบาลจะเป็นอย่างไรคนรู้แล้วว่ามันเป็นผลกับอนาคตของเขา
อืม
หรือแม้แต่เรื่องรัฐธรรมนูญอะรัฐธรรมนูญอะจะเป็นรัฐธรรมนูญที่ดีกับประชาชนหรือเปล่ามันก็ส่งผลกับตัวเขา
อืม อยู่แล้วใช่
ใช่เพราะฉะนั้นแรงผลักดันตรงนี้ค่ะ
อืม
เดี๋ยวมันจะค่อยๆปรากฏหลังจากที่รัฐบาลชุดใหม่หน้าตาละไมคล้ายเดิมได้เริ่มทำงาน
อืม
แรงกดดันจากประชาชนการจับต้องการจับตาดูหนูคิดว่ามันจะไม่มีการปล่อยผ่านๆไปอีกแล้ว
อืม
ซึ่งตัวหนูเองหนูก็คงต้องกลับมาให้ความสนใจมากกว่าเดิมและรวมถึงต้องพุ่งเป้าไปที่ว่าโอเคตอนนี้มันถึงช่วงจังหวะแล้วที่ประชาชนเนี่ยต้องกลับมาสนใจหวงแหนในอำนาจของตัวเองและใช้อำนาจของเราให้เป็น
อืม
ในการทวงอำนาจคืนจากไอ้พวกใส่สูทให้ได้
อืม
อืมอืม